พามาเส้นทางลับ ไปจากโรงเรียนเมืองสองท่อไปทะลุ แถวๆเหมืองดรผล แล้วก็ เอ้ยอุโมงค์ดรผลแล้วก็จุดชมวิวเนินสวรรค์ อันนี้จะไม่มีใน GPS เป็นทางชาวบ้าน เดินเข้ามาก็จะเป็น ถูกที่ผิด อันตรายหลุมยุบ อันนี้ก็ช่วงทางเรียบๆเนาะ เป็นสภาพ ให้ดู ก็จะไปอย่างนี้ประมาณ น่าจะ 11 โล ก็เป็นสภาพเป็นป่า อันนี้เราถ่ายทางดีๆให้ดูนะ ว้าว โอ้ยช้างด้วย ชาวบ้านบอกไม่มี แต่อันนี้ขี้แห้งนะนานแล้วนะ ดูทรงแล้วไม่ค่อยมีใครผ่าน แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาวิ่งกันประจำนะครับ ทางก็เป็น น่าจะเป็นลำน้ำ อุ้ย อ้าว ยังไงกันล่ะ อุ้ย เดินไปดูก่อน เดินไปดูก่อน โอ้ลองดูรถน่าจะไปได้ โอ้นี่ไม่ใช่ทางลับแล้วโคตรลับเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไง น่าจะเยอะ เอาดับ โอ้ผ่านครับ โอ้โห ช้างเก่า ไปดี โอ้โห ไม้ติด ต้องแงะก่อน ไม่ติดโอ้ยเมื่อกี้เบรกอัตโนมัติเลย อากาศเกิดไม่เหลือแล้วไม่เหลือจะไม่ใช่งานนี้งานอื่นนะ ดูมาข้างบนแล้ว โอ้ ยต้องย้ายไผ่ เริ่ม บอกเลยว่ามาทีเดียวทางนี้ เอาไปไผ่แล้ว อันนี้น่าจะพอเหยียบได้ เอาดับ ถ้าไม่เชื่อเห็นโล่งๆเงี้ยเดี๋ยวก็ทึบ อุ้ย เจอปัญหาใหญ่แล้ว มีไผ่แล้วก็มีขี้ช้างแต่เก่า เก่าไม่เป็นไร เก่า โอ้ ยากเหมือนกัน เดี๋ยวก็เอาไผ่ออกก่อน รถใหญ่มันจะลื่น นี่ออกไม่ได้ยังต้องตั้งลำ นี่ใหญ่ผ่านไหมวะ น่าจะได้น่าจะได้ ไผ่นี้เอาไม่ออกนะติดไปติดมาก็เลยต้อง ขยับและยก เฮ้ยเหนื่อยโหดสุดลืมถ่ายตอนแรกยกไว้หมดนะ ต้องข้ามอันนี้ไปให้ได้ ย้อนกลับไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเหลืออีกหน่อยเดียว ประมาณ 3 กิโลนะ ถึงปากทางแยก ก็มาเจอขี้ช้างแล้วก็ที่โล่งๆก็เลยให้ดูนะ ถ้าไม่โล่งไม่กล้าหยุด เพราะว่า กลัวตัวมันพุ่งมาแต่อันนี้ <coughs> เป็นขี้แห้งๆก็คงหลายวันแล้ว ชาวบ้านให้การว่ามันเดินไปทางโรงเรียนเมืองแร่เอ้ยเมืองแร่แร่สองท่อเนาะ อ๋อว่าจะไปแล้วเหลือบไปเห็นพอดี สังเกตคือมีอุจจาระสุนัขขี้หมาแหละ มันมาขี้บนช้างเนาะ ก็คือข่มช้างนะดู <laughs> แปลกดี แปลกดีเนาะ ขี้หมาบนขี้ช้าง น่าจะใกล้ถึงปากทางนะ ประมาณ 3 กิโล ทางก็ไม่น่าจะโหดแหละ ไม่น่า ไม่น่า เอาเราก็นึกว่าทางเรียบเอา อะไรลากหนึ่งไปเลย เอาปลายทางเรานึกว่าหมู กระจกไม่พ้น ดับเครื่องแล้วโยกเอา เอาไม่พ้นอีก เท่านั้น ใกล้ทางออกแล้วนะ แต่ยังไปอย่างนี้เลย ก็ทางนะ มองไม่เห็นอะไรเลยต้องเดาๆ ขึ้นเขา มีฝอนะ น่าจะเป็นบ้านคนเก่า เราเข้าไปในเมืองว่า เอ้า บ้านคน มีรหัสดี ถังน้ำมันด้วย เป็นหลังด้านหลังเมืองเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถึงทางแยกตรงนี้ กับทางนี้ ทางไหนดีวะ ตกลงเจอ GPS ออฟไลน์เนาะให้ไปทางซ้าย เดี๋ยวเราก็จะไป ถ้ำธารลอดเลย จะไม่ไปเนินสวรรค์แหละเพราะไปบ่อย คาดว่าทาง ราบแล้วล่ะน่าจะทางนี้ อะไรเกี่ยวเท้า โอ้โห นี่ ไม้นะครับ ทิ่มเข้ามา ดีนะใส่รองเท้าบูท อันตรายมากนะเวลาเข้าในป่าต้องใส่รองเท้าให้ดี สังเกตเห็นเขา ต้นไม้สูงมากเลย ดูนะ เขาก็สูงต้นไม้ก็สูงมากเลย สูงหนีแดดเอ้ย สูงรับแดด กลับไปหาว่าชื่อเขาอะไร ก็เป็นจุดแยกนะ ถ้ามาจาก ทางใหญ่ทางสะดวกอะเพื่อจะขึ้นไปทางลับ ที่เราลงมานะขึ้นทางนี้ แล้วก็ไปเจอสามแยกแล้วเลี้ยวขวา ตรงไปไปไหนไม่รู้ เดี๋ยววันหลังค่อยมา วันนี้ เที่ยวที่อื่นก่อน นี่เนาะตรงนี้ทางแยกนะ เขียนว่าวัดป่าถ้ำภูเตย 15 กิโล ทางปูน แต่เชื่อเหอะ ทางปูนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่ปูนหลอก จากลงเขามาก็ไม่ได้มีอะไรเป็นที่ระลึกหรอก <laughs> หญ้าเป็นที่ระลึกนะข้างนี้ มีหญ้าเขาท่อมา ส่วนกาดดีนะที่มันยุบเพราะว่าฝนเตี้ยปุ๊บเนี่ย ข้ามอะไรก็ง่ายนี่ที่ระลึกได้มา